สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Grand นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้จะเป็นเกมมือถือแนว Open World นะครับถ้านึกภาพไม่ออกนะว่าเป็น Open World แบบไหนนะครับแบบ GTA นะครับข้อดีของเกมนี้1นะครับเราสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับในโหมด Free Play ปกตินะครับ2เราสามารถเล่นโหมด Multiplayer กับผู้เล่นอื่นได้นะครับคือเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับรองรับสูงสุดก็คือ10คนนะครับตัวกราฟิกของตัวเกมอ่ะผมว่ามันก็ไม่ได้สวยมากนะครับแต่ไม่รู้ทำไมมันค่อนข้างกินสเปคนิดนึงนะครับนะเป็นเกมจากทางฝั่งอาหรับเขานะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในเกมก่อนเนาะในโหมดธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของ multiplayer นะครับสอนวิธีการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับเราสามารถทำยังไงได้บ้างเนาะเดี๋ยวจะทำสอนทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะครับโอเคเมื่อเราเข้ามาในเมืองแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูการวิ่งการเดินอะไรของตัวละครก่อนนะครับเพราะว่าไอแนว Open World แบบนี้จริงๆมันก็มีค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันพิเศษตรงที่มันสามารถเล่น multiplayer ได้เพราะว่าไอแนวนี้ส่วนใหญ่จะเล่นแบบคนเดียวออฟไลน์แบบโดดๆเลยนะครับนะกราฟิกอาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังนะครับจริงๆก็กราฟิกธรรมดาทั่วไปนะครับอันนี้จะเป็นการเดินปกติของตัวละครนะอันนี้จะเป็นการวิ่งนะครับแล้วก็ตอนที่เราวิ่งอ่ะมันไม่มี stamina หรือไงไม่รู้นะครับผมไม่เห็นมันหยุดเลย มันก็วิ่งของมันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันไปของมันเรื่อยๆแล้วดูท่าวิ่ง <laughs> มันจะวิ่งไม่หาเรื่องใครอะไรประมาณนี้นะครับตอนที่เราวิ่งเราสามารถเข้าไปชกตรงชกต่อยอะไรพวกนี้ได้ปกติเลยนะครับเนี่ยนะเข้าไปชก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 เตะนะครับมีการ dash คือการกลิ้งแบบนี้ด้วยนะ เนี่ยกระโดด วิ่งแล้วกระโดดดูนะปุ๊บ ก็สามารถทำได้สามารถเรียกรถต่างๆได้นะครับตำรวจเวลาเราติดดาวก็จะเหมือนGTA ใช่ไหมครับจริงๆใครที่เข้ามาเล่นแล้วลืมแนะนำนิดนึงนะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับตรงตั้งค่านะ ตรงนี้ครับเราสามารถปรับแต่งปุ่มได้สามารถปรับแต่งกราฟิกได้นะครับลดเสียงดนตรีลงดีกว่านะครับ บางทีมีเพลงดังแล้วก็ตัว map อะครับ ก็ค่อนข้างแบบใหญ่ระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็แต่ละจุดเขาจะบอกนะครับว่ามีอะไรอยู่ใน map บ้างนะครับค่าเนี่ยครับเสื้อผ้า barber ครับทรงผมร้านขายปืนร้านขายรถอะไรประมาณนี้นะครับที่มีใน map เนาะ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวลองไปร้านขายรถใกล้ๆมีพยาบาลเดี๋ยวเมื่อกี้เราวิ่งมาจากทางไหนวะ เราวิ่งมาจากทางนี้ใช่ไหมครับ เกมนี้อาจจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีโฆษณาขึ้นมาบางครั้งเวลาที่สมมติว่าตัวละครเราตายหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะเกมฟรีก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับนะก็แลกกับการที่เราต้องดูโฆษณา เนาะ ไม่กาชาก็ดูโฆษณานะครับอันนี้ก็ต้องเลือกกันว่าเราจะเจอแบบไหน แมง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  รถอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหผมว่ามันไกลเกินไปอ่ะจริงๆเราสามารถขับรถได้นะเดี๋ยวผมขับรถให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปแนะนำวิธีการเล่น multiplayer กับผู้เล่นอื่น จริงๆตัวเกมอ่ะมันจะมี mission อยู่นะครับตอนที่เราเกิดเห็นจุดสีฟ้าๆตอนที่ ตรงสถานที่เราเกิดไหมครับตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นตัว mission เลยนะ ขับรถบัสได้ไหม ไม่น่าจะได้นะโดนชนตายแน่เลย รถบัสขับได้เหรอ ขับไม่ได้นะครับรถตัว map ข้างนอกเอาไม่ได้เหรอ คือผมลองเรียกตรงรถอะครับเราสามารถขับรถได้แต่ว่าไอ้รถพวกนี้เหมือนแม่งมันปล้นไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้นะครับ เหมือนมันจำกัดอะ เดี๋ยวลองรถคันเล็กๆดูนะ เนี่ยไอ้คันแบบเนี้ย คือมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์มากนักนะถ้าตัวรถมันเราไม่สามารถ ขโมยรถได้อะครับเพราะว่าจริงๆไอ้เกมแนวเนี้ยเราควรที่จะขโมยรถได้ใช่ไหม เนี่ย นี่ครับขึ้นได้คือถ้ามันมีปุ่มขึ้นรถแบบนี้มานะครับเนี่ยแบบนี้มาเนี่ยมันก็สามารถขึ้นได้เนาะ นี่อันนี้ขับรถนะครับด้านขวาก็จะมีพวก เกี่ยวกับความเร็วอะไรแบบนี้ต่างๆเนาะ เนี่ย นี่ครับอ๋อมีเร่ง speed ด้วยว้าว จริงๆปรับมุมมองในรถได้ด้วยนะครับนี่เห็นปะ คือเกมนี้ก็ข้อดีค่อนข้างเยอะนะ ข้อเสียก็ค่อนข้างเยอะหรือเปล่า อยากได้คันเขียวอ่ะเดี๋ยวขับตามคันเขียวก่อน เดี๋ยวคันเขียวมา test นะครับ โอ้โห คันเขียวมันจะอยู่ให้เราตามไหมวะเนี่ย <laughs> อยู่ข้างหน้านู่นเนาะ ผมจะตามคันเขียวจริงๆที่เหลือเราเล่นตามภารกิจได้เลยนะครับมันจะมี quest ภารกิจอยู่ ขอปาดหน้านิดนึง โอเค เดี๋ยวดูดิมันขึ้นได้หรือเปล่ารถแบบดีๆขนาดนี้โอ้โห มันจะไม่ได้ได้ไงโหรถอย่างเท่ท่านผู้ชม เสียดายรถบัสขึ้นไม่ได้เนาะ น่ะ ที่เหลือก็แล้วแต่เราเลยนะครับเราจะไปในแมปเราจะไปจุดไหนนะครับมันมีจุดรับ quest อยู่สถานีตำรวจนะครับจุดรับ quest ก็จะเป็นในตัวสถานที่ที่เราเกิดนะครับเราเกิดมาปุ๊บมันก็จะมีจุดรับ quest เนาะ ก็เดี๋ยวลอง test ตำรวจให้ดูนะครับว่าตำรวจเกมนี้เป็นยังไงมันจะออกแนวแบบตำรวจของต่างประเทศพวกอาหรับอะไรแบบนี้นะเวลาเราชนคนนะครับดูคนที่เดินไปเดินมาก็ได้นะครับ นี่ สักชุดหน่อยสักชุดหน่อย ว่าไงพนมแล้วมันจะวิ่งไปไหนเนี่ยขี้เกียจตามอ่ะ โอ้โหเราก็จะชกได้ท่านผู้ชมดู เรียบร้อยครับติดดาวคือเราต้องจัดการเขาให้ล้มก่อนนะถึงจะติดดาวแล้วก็ตำรวจมาแม่งมาเร็วมาก <laughs> มาเร็วมาก ตำรวจจอดรถนะครับ เอาเราขโมยรถตำรวจไม่ได้เหรอวะ เนี่ยตำรวจมันก็จะแบบไม่ได้แบบ ดูแบบอลังการเวอร์วังนะครับมันจะดูง้องแง้งนิดๆนะครับ เนี่ยทีนี้เราก็ได้ปืนแล้วใช่ไหมครับวิธีการเปลี่ยนปืนด้านขวานี่ครับแล้วก็เลือกปืนเนาะ แล้วก็แตะที่ปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้ยิงเลยพ่อหนุ่ม เนี่ยเราก็ยิงแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการยิงธรรมดาเนาะ โอเค เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมออกเนาะนะ โอเคครับผมเราก็ดูตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับในโหมดของการเล่นแบบคนเดียวเนาะทีนี้เรามาดูด้านขวามือตรงนี้นะครับนี่อันที่2เนาะ multiplayer นะครับเราเข้ามาแล้วต้องรอนิดนึงนะครับตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีห้องเห็นป่ะครับมีห้องแล้วก็มีผู้เล่นนะครับ มันเป็นเกมของอาหรับจริงๆคนเล่นเกมนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับวิธีการที่เราจะเล่นกับเพื่อนทำไงได้บ้างนะครับด้านขวาล่างนะทีนี้เรามาดู multiplayer ด้านขวาเมนูที่2นะครับเข้ามาแล้วก็จะมีในส่วนของรายชื่อห้องต่างๆตรงนี้นะครับอันนี้เราสามารถเข้าไปจอยได้เลยนะครับ มันจะรองรับสูงสุดทั้งหมด10คนนะครับแล้วแต่ว่าเจ้าของห้องสร้างเท่าไหร่เราสามารถสร้างเล่นกับเพื่อนเราเองก็ได้นะครับด้านขวาตรงนี้นะครับช่องแรกให้ใส่ในส่วนของชื่อห้องนะครับอย่างเช่นผมใส่คำว่า เจมไปเฉยๆนะครับนี่ชื่อห้องเนาะแล้วก็ช่องที่2ก็คือจำนวนคนที่รองรับในห้องนั้นๆนะครับแล้วจะเป็นแบบ private room หรือเปล่า private room ก็คือเราสามารถ ตั้งรหัสผ่านในส่วนของห้องได้เช่นผมใส่ไป 444 แบบนี้นะครับเวลาให้เพื่อนเราเข้าก็ให้หาห้องที่ชื่อเจมแล้วก็ใส่รหัส 444 เข้ามานะครับแล้วก็กดสร้างนะครับตัวนี้ให้เราเลือกรถได้1คันนะครับนี่ คือต้องบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างน่าเล่นนะครับใครที่ชื่นชอบการเล่น multiplayer เป็นชีวิตจิตใจชอบ Open World นะครับเนี่ยเรามาแล้วมันก็มีรถ เนี่ยมันก็เหมือนในตัวเมื่อกี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเกมนี้มีระบบแชทด้วยนะครับนะระบบแชทจะอยู่ตรงนี้ นี่ระบบแชทอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถแชทได้แต่ว่าไม่สามารถคุยเป็นภาษาไทยได้นะครับมันไม่รองรับภาษาไทยนะผมลองพิมพ์แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับ คือเหมือนตัวเกมมันจะงงเฮ้ยอันนี้ภาษาอะไรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี stat เมนู stat เพิ่มขึ้นมานะครับ player คนนี้มีจำนวน kill เท่าไหร่นะครับตายกี่รอบแล้วอะไรแบบนี้นะครับนะ อันนี้ก็ลด มีเงินอะไรแบบนี้นะครับตัว map คือ map เดียวกันนะครับ map เดียวกันเนาะ ก็จะเป็น map ในเมืองกว้างๆแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถออกมาข้างนอกบริเวณนี้ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ คือแน่นอนนะครับ อย่างที่บอกไปนะ เล่นไทยทั้ง single player multiplayer นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับ จุดที่ผมชอบคือมันไม่มี stamina นะรู้สึกไม่สามารถเข้าตัวตึกได้เลยเนาะ เข้าได้แต่พวกร้านที่มันมีเครื่องหมายครับ เดี๋ยวลองไปดู test ดูนิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองไปร้านไหนเลยนะ สถานีตำรวจนะครับถ้าสมมติว่าเรา ไม่ได้ทำความผิดแล้วเราไปแล้วมันจะโดนจับหรือเปล่านะ โอ้โหกว่าจะถึงโยมเนาะ อันนี้ผมมาที่สถานีตำรวจแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเข้าไปไม่ได้นะ เหมือนทำสถานที่หลอกๆไว้เฉยๆนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ